อำนาจมันเป็นสิ่งที่ไม่จีรัง แต่ความดีต่างหากนะครับก็คือหมายความว่าคุณจะเป็นหรือไม่เป็นก็ตาม ความรู้สึกของประชาชนยังเหมือนเดิม หรือความรู้สึกของผู้คน ยังเหมือนเดิม นะครับนั่นก็คือการ ทำความดีนะครับในการทำหน้าที่ ซึ่งก็หลายคนก็ แม้ว่าไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็ยังเสมือนว่าเป็น และนี่นะครับบางคนมีอำนาจมากกว่าตอนเป็นกันเสียด้วยซ้ำหรือแม้แต่กระทั่งมีพลานุภาพมากกว่าขณะที่เป็นกันเสียด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นไอ้นี่เป็นคุณสมบัติเฉพาะส่วนตัว นะครับและก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า ระหว่างสวมหัวโขนกับไม่มีหัวโขนให้สวมนั่น ต้องคิดต้องตระหนัก เพราะบางคนนั้นเนี่ยนะครับ เวลาที่เป็นก็ใหญ่ จนไม่เห็นหัวใคร นะครับ ต่อมานี่พยายามนี่นะครับเมื่อพ้นจากตำแหน่งพยายามไปเห็นหัวใคร ใครก็ไม่อยากให้เห็นหัว